สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาข้าวนะครับ ของวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นะครับ ราคานี้เป็นราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ แต่มีพี่ๆถามมานะครับว่าตามที่จังหวัดของเขานะครับ ราคา 7,000 8,000 นะครับ อาจจะไม่ถึงตามเกณฑ์ที่ลงไว้นะครับ นั่นอาจจะเป็นราคาที่เป็นราคาข้าวสดนะครับ ส่วนมากภาคกลางนะครับ จะรับซื้อเป็นราคาข้าวสดนะครับ แต่นี่เป็นราคาข้าวเปลือกแห้งนะครับ ของกรมการค้าภายในนะครับ เดี๋ยวไปรับชมราคากันเลยครับ วันนี้นะครับจะเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสัปดาห์ที่แล้วกับของวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 2565 กันเลยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ราคา 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น 100 บาทนะครับ จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุโขทัย 8,800 บาทถึง 9,000 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับลดลง 100 บาทนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดชัยนาท 9,200 บาทถึง 9,400 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง 100 บาทนะครับ จังหวัดลพบุรี 9,000 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอุทัยธานี 8,900 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดราชบุรี 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดนครนายก 9,300 บาท อันนี้ราคาปรับลดลง 100 บาทนะครับ จังหวัดปทุมธานี 9,000 บาทถึง 9,400 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ จังหวัดนครปฐม 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,100 บาทถึง 9,200 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี 9,000 บาทถึง 9,200 บาท มาดูที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี 2564/65 จังหวัดสุรินทร์ราคา 14,200 บาทถึง 15,000 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ จังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,100 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดยโสธร 13,200 บาทถึง 15,800 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดนครพนม 14,100 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,500 บาทถึง 15,000 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,500 บาทถึง 15,100 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,500 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี 2565 นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีราคา 10,700 บาทถึง 10,800 บาท จังหวัดราชบุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดชัยนาท 10,800 บาทถึง 11,000 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 300 บาทนะครับ จังหวัดลพบุรี 9,500 บาทถึง 9,700 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับลดลง 200 บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี 10,500 บาทถึง 10,700 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง 300 บาทนะครับ ก็จังหวัดปทุมธานี 10,600 บาท ราคาปรับลดลง 400 บาทนะครับ จังหวัดนครนายก 10,500 บาท มาต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปีปี 2564/65 จังหวัดขอนแก่นราคา 10,000 บาทถึง 10,200 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานี 9,300 บาทถึง 9,800 บาท อันนี้ราคาปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดสกลนคร 9,700 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 9,500 บาทถึง 10,100 บาท อันนี้ราคาปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 9,800 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาทถึง 10,000 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง 300 บาทนะครับ และจังหวัดมุกดาหาร 10,000 บาทถึง 1,500 บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปี ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดอุดรธานี ราคา 8,500 บาทถึง 8,800 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับลดลง 300 บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง 200 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 7,900 บาทถึง 9,000 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนะครับ นาปังนะครับ ปี 2565 จังหวัดขอนแก่น ราคา 8,000 บาทถึง 8,500 บาท จังหวัดสกลนคร 9,000 บาท จังหวัดหนองคาย 7,000 บาทถึง 7,500 บาท อันนี้ปรับจาก 8,000 นะครับ ลงมาต่ำสุดเป็น 7,000 นะครับ ปรับลงมาประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ จังหวัดแพร่ 9,000 บาทครับ ราคานี้เป็นราคาข้าวเปลือกแห้งนะครับ บางพื้นที่ราคาอาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่อาจจะเป็นการรับซื้อข้าวเปลือกสดนะครับ ราคานะครับอาจจะเป็นข้าวเปลือกสดนะครับ แต่นี้ของกรมการค้าภายในนะครับ จะเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ